ครับ
เออเป็นฉลามเริ่มมาแล้วเนี่ย
ได้ไหมเสียง โอเคไหมห้าสี่สามสอง
ครับ
อ่ะอย่าเพิ่งค่ะลูกพร้อมนะคะ
เอาเลยค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานค่ะฮาวายานัสเป็นไงบ้างคะ
เอ่อดีใจครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของฮาวายานัสนะครับ
อ่า
ดีใจที่ได้ร่วมงานกับใบเฟิร์นด้วยครับ แล้วก็เอ่อ ผมว่ากำลังเหมาะเลยฮะที่เราได้ใช้เอ่อรองเท้าแตะฮะนอกจากจะสวยด้วยแล้วมันก็สะดวกด้วยกับการที่แบบ ผมทำหลายอย่างในชีวิต เวลาที่ต้องเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งอะไรเงี้ย เรามีรองเท้าแตะเอาไว้ใช้ขับในรถขับอะไรเงี้ยมันก็สบายดีฮะ
อ่า อืมเป็นไงบ้างใส่สมุดสมุด
แต่หาวยานะค่อนข้างมีรองเท้าเท่ๆหน่อยเท่ๆหน่อยพี่โน่
ใช่ผมชอบตรงที่มันมีหลาย
อ่ามี
มีหลายดีไซน์
แบบพี่ใช่ครับยิ่งไอ้รุ่นที่เขาเรียกว่าที่ออกแบบมาคล้ายๆกับรองเท้าแตะของญี่ปุ่นสมัยเก่าอะฮะ
อ่า
ครับอันนั้นใส่สบายนุ่มแล้วก็มันดูแบบ แปลกตาดีอะฮะ
มันตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบ adventure ของพี่โน่ไหมฮะแบบ
ใช่เพราะว่าเราเรามีหลายกิจกรรมอะครับที่เราต้องเราต้องใช้เราไม่ว่าจะเป็นเอ่อคอนเสิร์ตถ่ายละคร
จำนะฮะ
ต้องบอกผม
ออกกำลังกายฟุตบอลหรือในต้องซ้อมว่ายน้ำอีกยิ่งโดยเฉพาะตอนเวลาที่เราต้องซ้อมว่ายน้ำอะฮะ
อ่า
เวลาที่อยู่ใต้น้ำเวลาที่จะต้องเดินขึ้นมาที่หาดอะบางทีมันมีพวกเศษหินเศษแก้วหรืออะไรเงี้ย รองเท้านี้ก็ช่วยได้ด้วย
เออ
ฝากเลยครับ
ฝากเชิญชวนแล้วกันใคร
ครับก็ฝากด้วยนะครับอยากให้เอ่อ
สำหรับคนที่ใส่
ใช้กันเยอะๆฮะแล้วก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของฮาวายานัสนะครับผมครับครับ
อ่า
อาโน่ขอถึงความ fit firm นิดนึงละกันในการที่จะว่ายว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง
ครับ
ตอนนี้หุ่นเป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติเลยนะ
ตอนนี้ fit firm ยังไงบ้าง
ครับ จริงๆตอนนี้ก็ ขาน่ะแข็งแรงแล้วฮะน่าจะพร้อมแล้วแต่ว่าในเรื่องของ
body
ส่วนบนน่าจะยังต้องฝึกอีกเยอะฮะเพราะว่า
แต่คุณ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ใช้ฟุตบอลช่วยด้วยในเรื่องของเอ่อหัวใจแต่ว่าวิธีการหายใจมันก็คนละแบบกันกับ กับการว่ายน้ำระยะไกลครับ
ตอนนี้ fit firm ยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าฮะละครที่ผมถ่ายอยู่คือวิวาห์ฟ้าแลบจะจะปิดกล้องแล้วครับ ถ้าละครปิดกล้องเมื่อไหร่อันเนี้ยผมก็จะเริ่ม เอ่อลงน้ำซ้อมได้จริงๆจังๆเพราะว่า ตอนนี้มันยังลงน้ำกลางแจ้งไม่ได้เดี๋ยวมันจะดำมากแล้วเดี๋ยวมันไม่ continue กับ กับละคร
ตอนตอนนี้ใช้วิธีซ้อมในร่องไปก่อนเหรอพี่โน่
ใช่ครับใช่ซ้อมในสระปกติไปก่อนครับ
วันหนึ่งซ้อมหนักขนาดไหนครับในสระน้
อืม
วันนี้ตอนนี้ใช่ไหมฮะตอนนี้
เออหนักขนาดไหน
วันหนึ่งกี่ชั่วโมง
มันเฉลี่ยแค่วันละสองกิโลฮะ
โอ้โห
ำไปกลับไปกลับ
สองสองกิโลนี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงพี่โน่ถึงหรือว่า
ครับ ไปเรื่อยๆครับไม่ไม่ไม่ถึงชั่วโมงฮะไม่ถึงชั่วโมงแต่ว่า
อ่า
เราต้องซ้อมให้ ให้หนักเพราะว่าเวลาว่ายจริงมันมีในเรื่องของกระแสน้ำด้วย
อ่า
ครับก็
ทิศทางลมต่าง
แต่เดี๋ยวเราค่อยขยับจากจากสระว่ายน้ำไปเป็นบึงฮะ
ๆเออไอ้อย่างไรอย่างไรคนเป็นห่วงแล้วก็กลัวในเรื่องของอันตราย
ครับ
กระแสน้ำโขงแรงอะไรอย่างงี้ช่วงเนี้ย
ครับขอบคุณมากเลยนะทุกคนขอบคุณที่แบบ เป็นห่วงฮะแต่ เรื่องสิ่งแวดล้อมสำคัญกว่าครับ เรื่องที่ทำไมเราถึงมาไหว้สำคัญกว่าครับ แม่น้ำโขงอยู่กับเรามานานนะครับให้ทั้งอาชีพให้ทั้งอาหาร มีประวัติความเป็นมา ที่เรารักเราศรัทธาที่เราผูกพันไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาว ตอนนี้ถ้าเราการไหว้ครั้งนี้ทำให้คนหันมาช่วยกันดูแล ใส่ใจในเรื่องของการดูแลแม่น้ำลำคลองกันมากขึ้นประเทศของเราเป็นประเทศที่มีแม่น้ำหลายสายเลยนะครับ
อ่า ค่ะ
สำคัญมากๆแล้วลองคิดดูว่าถ้าเราทำให้แม่น้ำทุกสายของบ้านเรา มันสวยงามมันสะอาด เราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้อีกมากมายขนาดไหนแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่า แม่น้ำลำคลองที่เรามีอยู่มันเน่าเสียมันพังไปหมด ลูกหลานเราจะ เราจะเราจะ ทิ้งโลกใบนี้ให้กับแบบไหนให้กับลูกหลานของเรานั่นเป็นคำถามที่ ที่การว่ายน้ำครั้งนี้อยากจะ อยากจะให้ทุกคนหันมาสนใจครับรวมถึง โรงพยาบาลที่เราจะช่วยไม่ว่าจะเป็นฝั่งนครพนมหรือว่าท่าแขกของฝั่งลาว โควิดที่ผ่านมา คุณหมอคุณพยาบาลทำงานอย่างหนักมากครับอุปกรณ์การแพทย์ขาดอีกหลายอย่างดังนั้นถ้าการไหว้ครั้งนี้แล้วทุกๆคนพอจะเมตตาผมหรือช่วยผมถือว่ามาดูกีฬาก็ได้ครับกับการว่ายข้ามแม่น้ำโขงครั้งนี้ระยะทางมัน ทั้งไปและกลับมามันประมาณเกือบสิบห้ากิโลเมตรแล้วผมก็ไม่เคยว่ายไกลขนาดนี้มาก่อนครับ ก็คงจะเป็นวันที่หนักแล้วก็เหนื่อยมากแต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ ที่ทุกคนจะได้ทราบได้รู้ว่าแม่น้ำโขงสำคัญกับเรายังไงแม่น้ำลำคลองในบ้านเราสำคัญกับเรายังไงรวมถึง ถ้าทุกๆคนแบบช่วยกันคนละบาทคนละห้าบาทคนละสิบบาทครับ
เออ
ในการช่วยโรงพยาบาลของทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวครั้งนี้ผมคิดว่า มันคงเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ
อย่างโน่เองต้อง save ตัวเองไงบ้างเพราะอันตรายเนี่ยมัน
ก็คงจะซ้อมไปให้ดีที่สุดครับความ อันตรายในน้ำมันก็ บางอย่างมันก็คาดเดาไม่ได้ แต่แต่ผมเชื่อมั่นใน ในทีมของผมเราเราไม่ได้คิดจะทำก็ทำเลยไม่ได้เป็นการ ไม่ได้เป็นการว่าเราเก่งเราอะไรไม่ใช่เลยนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าการให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้ในรูปแบบไหน มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับกับโลกใบนี้ครับก็ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับก็จะเริ่มซ้อมแล้วแล้วก็วันที่ยี่สิบสองตุลาคมจะเป็นวันไหว้จริงนะครับเริ่มที่เอ่อ
ฝั่งไทย
เดี๋ยวนะครับผมนึกชื่อ เริ่มที่ ลานพญานาคครับเริ่มที่ลานพญานาคของฝั่งนครพนม ไปขึ้นที่พระธาตุศรีโคตะบองของฝั่งลาวนะครับแล้วก็ย้อนกลับขึ้นมา จากฝั่งลาวไหว้กลับมาจบที่ลานพญานาค
ว่ายกลับมาทีเดียวภายในวันเดียวเลยพี่โน่
ใช่ครับระยะทางตอนขาไปนะมันประมาณ ไม่เกินไม่เกินสิบกิโลนะครับส่วนขากลับมันประมาณห้ากิโล ครับก็จะพยายามซ้อมให้ดีที่สุดแต่ ถ้ามันจะเป็นการทำให้คนเอ่อได้รู้จักกับจังหวัดนครพนมมากขึ้นนะครับมาเที่ยวมากขึ้นรวมถึงกับ พ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวด้วยผมคิดว่ามันคงจะดีครับ
เออ
แม่น้ำมันจะดีขึ้นได้มันจะสวยงามขึ้นได้มันไม่ได้จากใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าประเทศใดประเทศหนึ่งแต่มันคือการร่วมมือกัน
อืม
ดังนั้นผมอยากฝากทุกคนด้วยครับให้แบบช่วยกันเชียร์แล้วก็ รักสิ่งแวดล้อมดูแลแม่น้ำลำคลองทะเลของเราภูเขาของเราเมืองของเรา เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเพื่อตัวเราเองเพื่อคนที่เรารักเพื่อลูกหลานของเราครับ
พี่โน่ยังกังวลเรื่องอุปสรรคอะไรใดไหมฮะ
ไม่ไม่ครับ
อืม
ผมส่วนตัวแล้ว ตั้งแต่คิดที่จะทำผมไม่กลัวเลยครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับผมแต่ว่าผมแค่ ผมแค่อยากให้
ทำให้ดี
อยากให้เรื่องนี้มันถึงหู คนไทย คนลาว ชาวโลกทุกคนให้ได้มากที่สุดครับว่าสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่สำคัญนะใช่ครับสงครามตอนนี้ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ สภาพเศรษฐกิจต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำคัญอันดับหนึ่งเลยคือเรื่องของโลกร้อน คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมตอนนี้ที่มันแย่ลงไปนะฮะเราต้องช่วยกันครับ
พี่โน่กังวลเรื่องความเชื่อมั้งไหมฮะเพราะแม่น้ำโขงค่อนข้างมีเรื่องตำนานมีอะไรเยอะแยะอาจจะมีความเชื่อบางอย่างของท้องถิ่นอะไร
ผมเชื่อนะครับว่าองค์พ่อพญานาคจะคุ้มครองผม
ค่ะ
ผมเชื่อว่า สิ่งที่ เพื่อนๆเราพี่ๆน้องๆเราพ่อแม่เรา ไหว้เราศรัทธา ผมเชื่อว่าถ้าท่าน รับรู้
ค่ะ
ท่านคงจะอยากให้แม่น้ำลำคลองอุดมสมบูรณ์ครับท่านคงจะ นั่นคงเป็นสิ่งที่ท่าน ท่านอยากจะให้มันเกิด
เออ
ในในความคิดของผมนะครับ
อ่ะ
ก็ แต่ผมเตรียมใจไว้แล้วครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นยินดีฮะ
น้องอยากให้ขอกำลังใจแล้วก็ขอเชิญชวนแล้วกันใครที่แบบพอมีทุนทรัพย์มาบริจาคมาร่วมกันได้
ครับก็ฝากถึงทุกๆคนด้วยนะตอนนี้เรายังไม่ได้รับเปิดรับบริจาคนะครับจะเปิดรับบริจาคในวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับจนไปถึงวันไหว้จริงก็คือวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับเดี๋ยวถ้ายังไง ถ้าไม่ลำบากจนเกินไปนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ คนละบาทครับคนละห้าบาทคนละสิบบาทอะไรนะฮะ
ติดตามได้เพจอะไรเพจยังไงเพจอะไร เพจอะไรเพจอะไรยังไงเพจมีเพจอะไรไหม
ตอนนี้ก็สามารถติดตามที่ Instagram ของผมไปก่อนได้ครับผมก็จะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆว่าเอ่อตอนนี้ซ้อมไปถึงไหนแล้วแล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนกันยายนเนี่ยผมจะต้องไปลงพื้นที่จริง
อืม
เพื่อไปดูโรงพยาบาลนครพนมโรงพยาบาลท่าแขกของฝั่งลาวด้วยรวมถึงติดต่อประสานงานว่าจุดไหนที่มัน
เป็นยังไง
มันมันอันตรายตรงไหนที่มันเป็นน้ำเชี่ยวน้ำดูดน้ำวนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะพยายาม ทำการบ้านให้ได้มากที่สุดในตรงนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตอีกทีหนึ่งครับสามารถติดตามได้ครับที่ Instagram ของผมนะครับหมูโตโน่ครับ M O O T O N O ยี่สิบเก้าครับ
อ่า
รวมถึงแฟนๆสปปด้วยก็สามารถ
ครับ
ร่วมกับเราได้เนาะเรา
ครับพ่อแม่พี่น้องชาวลาวก็สามารถช่วยกันครับจริงๆแล้ว เราต้องรักกันครับ
ค่ะ
เราต้องรักกันเราต้องเรา เราเป็นเพื่อนบ้านกัน พวกเรานะมาแบ่งกันเองครับว่าเนี่ยเรียกว่าลาวเนี่ยเรียกว่าไทยนี่เรียกว่าอเมริกงอเมริกาเราเป็นคนมาแบ่งกันเองแต่จริงๆแล้วเราเราอยู่ในบ้านหลังเดียวกันครับก็คือโลกใบนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยว่าถ้าเกิดว่าโลกมันแย่แล้ว พวกเราฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันจะอยู่ดีกินดีมันเป็นไปไม่ได้ครับเราใช้ทรัพยากรร่วมกันหมดไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำคัญมากกว่าเรื่องอื่นๆครับ
อ่ะขอข้ามไปอังกฤษบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
แต่เมื่อกี้พูดถึงอเมริกาค่ะข้ามมาอังกฤษบ้างค่ะพี่
เออเห็นพูดถึงอเมริกาบ้างอยากไปฝั่งอังกฤษบ้างเป็นยังไงบ้างคะช่วง
เออตัดเข้าไปไป
ย้ายมาอังกฤษค่ะพี่เออ
นี้
ครับก็
เห็นบ่นคิดถึงตลอดเลย
ก็คิดถึงนะครับ คิดถึงแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยครับที่แบบน้องได้ไปทำตามความฝันได้ไปเจอกับเออสิ่งแวดล้อมเออประสบการณ์ใหม่ๆอะไรเงี้ยเพื่อเอามาเติมเต็ม กับงานของตัวเองด้วยครับเขาได้ไปฝึกภาษาเขาได้ไปทำในสิ่งที่เขารักผมดีใจมากๆ
เห็นบอกว่าแต่วันไปไม่อยากเขาอยากให้ไปเท่าไหร่
ก็ไม่ใช่ไม่อยากให้ไปครับผมอยากให้ไปแต่ ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงแต่เรา
อ่ะทำไม่ได้
น้องมีความฝันของน้องครับผมตัวผมเองก็มีสิ่งที่ผมต้องโฟกัสสิ่งที่ผมต้องทำดังนั้นอะไรที่น้องมีความสุข
อ่า
อะไรที่มันจะเป็น เติม เติมความสดใสให้กับเขาเติมประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเขาผมยินดีที่จะสนับสนุน
ต้องคอคุยกันทุกวันไหมคะ
ก็คุยกันนะครับก็คุยกันแต่โอเคอาจจะไม่จำเป็นต้อง
ยี่สิบชั่วโมง
ไม่จำเป็นต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเอาเป็นว่าคิดถึงกันตอนไหนก็
เออ
โทรมาครับ
คิดถึงบ่อยไหมคะ
อะไรนะครับ
คิดถึงบ่อยไหมคะ เอออยาก
แม่น้ำลำคลองเป็นแม่น้ำที่สำคัญมาก
ไม่ใช่ ไม่อยากรู้ว่าคิดถึงบ่อยไหมโทรบ่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็
ทุกห้านาที
ไม่ครับมันก็เราก็ต้องทำงานนะฮะ
อ่า
เอาเป็นว่าเวลาที่น้องว่างครับ
เออ
เราว่างก็คุยกันฮะ
เรียกเรียกว่าว่างปุ๊บโทรปั๊บ
แต่ว่าเวลามันจะไม่ตรงกันเพราะว่าตรงมันตรงกันข้ามกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ก็
ก็ต้องนัดต้องเหมือนต้องนัดเวลากันด้วย
เราก็จะรู้ครับว่าอ๋อเวลาเนี้ยน้องเขาเรียน ส่วนเวลานี้ผมทำงานอะไรเงี้ยเราก็จะบอกกันก่อนครับ
ค่ะ อ่ะเห็นน้องเองก็โพสต์บ่นคิดถึงเราเหมือนกัน
ครับก็
เขาก็คิดถึงเราเหมือนกัน
ผมน่ารักเนี่ยฮะ
อ่า
ก็เป็นธรรมดาที่เขาจะคิดถึงผมครับ ครับเพราะว่าผมน่ารักไง
อ๋อคิดถึงคนน่ารักคิดถึงคนน่ารัก
ครับ
อีกกี่อีกกี่
อ่ะเล่นมุกเองเขินเอง
อีกกี่สัปดาห์อีกกี่สัปดาห์กลับครับเนี่ย
อีกสองครับอีกประมาณครับ
สองสัปดาห์
นับวันรอเลยไหมครับพี่โน่
นับถอยหลังเขาดาวน์ไหมคะ
เออนับวันรอกลับเลยไหมครับ
น้ำมันรอเพราะว่าฝากเขาซื้อแว่นตาว่ายน้ำอะ
อ่า
จริงๆคือว่า มันมีแว่นตาว่ายน้ำอันนึงที่เอาไว้สำหรับว่ายกลางแจ้งครับที่มันจะทำให้เราเห็นแบบ เห็น
ทัศนียภาพดีขึ้น
ใช่ใช่แล้วเรารู้มาว่าโอเคอันตรายมันอาจจะมาจากเอ่อไม้อาจจะมาจากอะไรเงี้ยผมคิดว่าตัวนี้น่าจะช่วยผมได้ก็เลยบอกแล้วน้องเขาอยู่อังกฤษพอดีก็เลยบอกให้ณิชาช่วยช่วยหาแว่นนี้ให้พี่หน่อยขอสองอันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า เออ เขาหาเจอไหมคะหาเลยยัง
เขาบอกว่าจะไปหาดูครับตอนนี้ยังไม่เจอครับ
เออถ้าเกิดมีก็เหมือนกับว่ามีณิชาลงไปในน้ำด้วย
ไม่ฮะให้เขาอยู่บนบกดีแล้วครับ
เออ
<laughs> ครับผมอันตรายฮะ
เออ
ก็หวานมากค่ะพี่โนนเตรียมตัวไปรับเลย
ก็ถ้าถ้าวันนั้นไม่มีงานก็อยากจะไปรับนะครับ
เออ อืมแต่คนลุ้นไงเพราะว่าตอนส่งหวานแล้วตอนรับจะหวานขนาดไหน
เออรับกลับบ้านอย่างเงี้ยครับพี่
ธรรมดาครับ
อ่า
ไปเรื่อยๆครับธรรมชาติครับ
แต่รู้สึกสดใสขึ้นนะพี่โน่
อะไรนะครับ
เรื่องความรักสดใสขึ้น
อืม
ครับผมก็จริงๆแล้ว ก็ต้อง ก็ต้องขอบคุณณิชาครับเพราะว่าถ้า ถ้าเราไม่เข้าใจกัน เราก็คงไม่มีแรงไป ไปทำเพื่อคนอื่น ครับก็ต้องขอบคุณณิชาที่แบบเข้าใจแล้วก็เสียสละด้วยนะ เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้พาเขาไป ไปไหนมาไหนไม่ได้พาไปเที่ยวเลยเพราะว่าเราก็ ทำหลายอย่างแล้วยังต้องมาซ้อมว่ายน้ำอีก
อ่า
ก็ขอบคุณมากได้ยินว่า เออมีณิชา มี น้องแนทมีนักแสดงอีกหลายๆคนที่จะไปช่วยลำ ลำ
รับถวาย
ลำถวาย
พอ
องค์พ่อพญานาคในวันนั้นผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นภาพที่สวยงามนะครับก็อยากเชิญชวนฮะเชิญชวนชาวนครพนมชาวไทยทุกคนครับไปให้กำลังใจกันเยอะๆครับผม
กับณิชากี่ปีแล้วคะ
ไม่ได้นับเลยฮะ ก็มันมันไม่ได้เริ่มมาจากการแบบ จีบกันนะฮะมันค่อยๆพัฒนากันมาเรื่อยๆเลยฮะ
จีบตอนไหนคะ
อ่างงเลย
ตัวผม ครั้งนี้ค่อนข้างแปลกอะครับพี่มันไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่ผมเคยมีแฟน ของณิชาแบบ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
เอออะไรเขารู้ว่าเรียกเรียกแฟนหรือยัง
อะไรนะครับ
เรียกแฟนได้หรือยังคะ
เรียกแฟนได้หรือยังคะ
เลย
เออ มันไม่สำคัญหรอกครับไม่สำคัญหรอกครับแต่ถ้ามันสำคัญสำหรับณิชาเมื่อไหร่ผมยินดีเป็นอะไรก็ได้ฮะ
อ่า
เออ
อืมแต่ตอนนี้ผมคิดว่า
อ่ะโตโน่เป็นโตโน่เป็นอะไรตอนนี้ตอนเป็นอะไร
อะไรนะฮะ
ตอนนี้เป็นอะไรคะ
วันที่ยี่สิบสองตุลานะครับเป็นวันที่เราจะ ว่ายน้ำข้ามจากฝั่งไทยไปฝั่งลาว
เออ
พี่โน่รับแรงแล้วน่ะ
นะครับแล้วก็ ฝั่งลาวอ๋อซ้อมว่ายน้ำแล้ว
เราไปนะ
โดนแดดฮะครับผม
เออ
ครับผมว่าพอแล้วละมั้งครับวันนี้
โอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับ ข้อมูลน่าจะครบถ้วนแล้ว
ตกตกลง ตกลงเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรเรียกเรียกว่าอะไรไอ้สัมภาษณ์ครั้งนี้
อะไรนะครับ One Man and the River นะครับหนึ่งคนว่ายหลายคนให้ เรียกอันนี้คือชื่อชื่อโครงการเมื่อก่อนเรียกว่า
เออ
One Man and the Sea ใช่ไหมครับอันนี้เราเปลี่ยนจาก
อ่ะ
The Sea เป็น The River
แต่ว่าน้องณิชาเองเขาให้สัมภาษณ์ว่าถ้าเรียกแฟนก็ไม่ติด
และและ
เออณิชาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
เออเขาบอกเรียก
ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากหนึ่งคนว่ายหลายคนช่วยเป็นหนึ่งคนว่ายหลายคนให้
เรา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 ก็ไม่ติดใช่ไหมพี่โน่
นี่แหละเราเราก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับผมก็อะไรนะฮะ
อ่ะ
เขาบอกเขาไม่ติดเราก็ไม่ติดใช่ไหม
เราติดไหมถ้าเกิดคนเรียกแฟน
เราก็ไม่ติดเหมือนกัน
เรียกแฟนติดไหมคะ
ไม่ติดผมเชื่อว่ากระแสน้ำมันน่าจะช่วยทำให้เราผ่านมันไปได้ผมเชื่อว่าความตั้งใจดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองผมนะครับดังนั้นผมไม่ติดอะไรทั้งนั้นนะครับผมพร้อมผมพร้อมที่จะไหว้ผมพร้อมที่จะเอ่อลงไปทำในสิ่งที่เราตั้งใจครับ
เออ แล้วณิชาเป็นแฟนไหมคะ
ณิชาน่าจะมาร่วมงานด้วยในในในวันที่ยี่สิบสองผมไม่เคยสัมภาษณ์เหนื่อยขนาดนี้มาก่อน
พร้อมที่พร้อมที่จะรักด้วยไหมคะ
ครับผม ฝากฮาวายนัสด้วยนะครับก็เป็นรองเท้าที่สวยงาม
พี่โน่พร้อมที่จะรักด้วยไหมคะรักแม่น้ำรักลำคลองรักรักรักพร้อมที่จะรักไหมคะแม่น้ำ
เรานิชา
อะไรนะครับ
ลำคลองณิชาด้วยพร้อมที่จะรัก
โอ้ผมรักทุกอย่างอยู่แล้วนะครับที่เป็น ผมอยากให้โลกมันดีขึ้นครับอยากให้โลกมันสวยงาม ครับแล้วณิชาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้โลกใบนี้มันสวยงาม
ทีนี้แหละ
โอเคค่ะ
โอเคครับพี่โน่ขอบคุณ